ขัดใจมากเพื่อนคือพระเอกอ่ะมันร้ายแบบไม่ร้ายอ่ะทองแดงไม่พออ่ะ
ดูทองแดงปลอมเหรอ
<laughs> ดูทองแดงแบบ
ดูประดิษฐ์
ขี้เล่นเกินไปอ่ะดูแบบ
คือไม่ผมอะผมไม่ใช่อะไรเว้ยผมเนี่ยไม่ได้ดูแบบว่าผมไม่ได้ดูเรื่องนี้เป็นเรื่องเป็นราวนะเว้ยผมดูตัดๆแต่ว่าปัญหาคืออะไรรู้ป่ะปัญหาคือแม่งมีผมไปดูดราม่าเว้ย
เป็นเรื่องเวลาดูตอนตัดใช่ไหม
เออแม่งน่าสนใจตรงที่ว่าคนแม่งด่าว่าทำไมตอนเนี้ยยุนอา
ด่าว่าอะไร
35 36อ่ะ กาพระเอกอ่ะ อีแชมินอ่ะ อายุเท่าไหร่เอง เกิดปี 2000เออห่างกัน10
24
ปีทำไมอ่ะทำไมเป็นพอเป็นชายหญิงอ่ะพระเอกแก่กว่านางเอกแม่งโดนด่าว่ากลูม
อันนี้ เขาโดนเปลี่ยนตัวคือเดิมอ่ะมันเป็นนี่ไอ้ที่เล่น Squid Game จำได้ไหม
อันนี้เดี๋ยว คือผมจำชื่อผมจำหน้าเจเขาได้คือผมเรียกเขาเจนะเพราะ
นะ พักซองฮุน
ว่าพักซองฮุนเนี่ยใน
พักซองฮุน
Squid Game เนี่ยเขาเป็นแบบว่า
คือ
เล่นเป็นบทสาวสองแบบสาวสองว่าง่าย
แล้วบังเอิญว่ามันมีว่าเขาไปโพสต์โปรโมทแล้วก็ดันไปลง AV ญี่ปุ่นผิด ไม่รู้จงใจหรือเปล่าเป็น dirty joke หรือเปล่าซึ่งถ้าเป็นประเทศอื่นไม่มี
ผมว่า dirty joke ถ้าเป็นประเทศอื่นแม่งมีปัญหาเลยแม่งตลกสัตว์
ปัญหาหรอก ไม่มีปัญหา เป็นเกาหลีเนี่ยเลยสวยแต่ปัญหาคือสินค้ามันสำหรับผู้หญิงเดียนายต้องเข้าใจเรื่องนี้ แล้วผมเศร้าเลยว่าในฐานะนักเขียนเพื่อน พระเอกเนี่ยบทมันเป็นราชาทรราชนึกออกไหม
คือพูดตรงๆเลยนะเว้ย
จากกบฏ
เออ
มันธงมันไม่แดงอ่ะเพื่อน
ไอ้เหี้ยระหว่างอีแชมินกับพักซองฮุนนี่แม่งพักซองฮุนแม่งสมกว่าเยอะแต
แต่เราไม่ว่าไง่
มันไม่เกิดขึ้นเราจะพูดไม่ได้ว่าเขาดีกว่าคนที่เล่นปัจจุบันไหมเพราะมันเทียบกันไม่ได้
คือ เรท ไม่แล้วเรตติ้งไม่ผมพูดตรงข้ามเลยพอเป็นคนปัจจุบันเลยเรตติ้งดีขึ้นต่างหากเพราะอะไร
ไม่คน
คุณดูฉากที่ผมส่งให้ก่อน
ไม่ก็
มีฉากว่า
คือผมเข้าใจว่าละครน่ะ
หนุ่มหล่อหน้าใส
มันขายสาวๆแบบว่าสาวรุ่นเจ๊ไอ้พูดตรงเรื่องเนี้ยขายสาวรุ่นเจ๊ขึ้นไป
เผื่อนายไม่รู้นายต้องเข้าใจตลาดตอนนี้เขาก็เป็นตลาดของผู้หญิง
ใช่
คุณต้องนึกถึงตรงข้ามว่า
คือตอนรุ่นเนี้ยตอนเนี้ยเป็นสาวรุ่นเจ๊แล้วไว้ง่าย
เข้าใจ
เพราะฉะนั้นพระเอกหนุ่มกรุบกริบเกิดปี2000อายุ24 25นิดๆนะครับ
แต่
กับสาวรุ่นเจ๊แบบใกล้ๆจะ 40แบบ36
ผมก็อยากได้รุ่นใหญ่มาเล่น
35นะครับ แบบวัยที่แบบเป็นฐานใหญ่ของสังคมเกาหลีของสังคมโลกไม่ใช่เกาหลีหรอกโลกเลยแหละเอางี้
ถอดถลกเสื้อดูมันก็โอเคแล้วกันมั้ง
อีแชมินนี่ ในจินตนาการสาวทุกคนเลยผมว่าลองคิดสภาพหน้าอย่างเงี้ยสูง190เด็กๆอ้อๆเหมือนเราอะไว้ง่ายเหมือนเราถ้าเป็นผู้หญิงก็
จงไม่จุก เฮ้ย ก็ถ้า
ไม่ต่างกัน
น่ารักน่ารัก
เออน่ารักน่ารักอายุ 20ต้นๆเออใช่ไหม
ก็โอเคไม่ว่าไงไม่ว่าไง